สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็จะมาลื้อ กระสอบของตะเอกระชายนะคะ นี่ค่ะ เขายุบหมดแล้วนะคะ อุ้ย โหย เข่งผุแล้วนะคะ ไม่ได้เรื่องเลยเข่งผุแล้ว แค่ ไม่ถึงปีนะคะ ส่วนอันนี้ที่บ้านไร่วังพยอมได้ ลื้อมาหนึ่งถุงแล้วนะคะ นี่ค่ะ รากเขายาวดีจังเลยนะคะ แต่ก็ มี มีรากฝอยเยอะนะคะ ปกติเราจะต้องพอเขายุบแล้วเราต้องปล่อยเลยนะคะ ไม่ให้เขามีรากฝอยนะคะ แต่อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ยังพยุงรดน้ำไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปลื้อกันใหม่นะคะ นี่ค่ะ ดินอันนี้เป็นดินใบไม้นะคะ คือเป็นใบไม้ ล้วนๆเลยนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมกวาดใบไม้ใบหญ้าอะไรก็ใส่ในถุงนะคะ แล้วก็เอาดินโปะข้างบนนิดเดียวนะคะ ก็ พอเราปลูกแล้วเราก็จะได้ดินนุ่มๆนิ่มๆเป็นฝอยแบบนี้นะคะ สามารถที่เราจะเอาไปปรุงแล้วก็ปลูกต้นไม้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลื้อกระสอบที่สองนะคะ อึ๊บ นี่ รากกระชายเขาโหมกมาแบบนี้เลยนะคะ แทงถุงทะลุเลยนะคะ นี่ นี่อีกหนึ่งกระสอบนะคะ นี่ก็คือเป็นหญ้านะคะ เศษหญ้าที่ลูก ที่ป้าแรงพยอมได้ รวบรวบเขามานะคะ ก็ จะได้แบบนี้อนุญาตใส่ถุงมือนิดนะคะ กลัวมีตัวอะไร อยู่ในดินนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาต่อยมือนะคะ เดี๋ยวอันนี้มาดูสิว่าเขามีรากไหม มีรากไหมเอ่ย มีรากไหมอ่ะ นี่ หนึ่งหัวเง่านะคะ ได้รากนิดเดียวนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราปลูก ใช้ใบไม้อย่างเดียวนะคะ จะมีรากฝอยเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่เหมือนกับ ที่บาลางพยอมใส่ ถุงเมื่อปีที่แล้วนะคะ อันนั้น ใส่ใบไม้นะคะไม่ได้ใส่ต้นหญ้าอันนี้รากฝอยเยอะมากๆเลย ต้องไปนั่งตัดรากฝอยอีกละมั้งเนี่ย แต่เง่าเดียวก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ขนาดเง่าเดียวนะคะ ก็ได้เยอะ พอสมควร นี่ เราก็จะลื้อลื้อแบบนี้ ลื้อแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้รากเขา อันนี้ไม่รู้ว่า คนอื่นเขาจะทำแล้วเหมือนบ้านไร่วังพยอมทำหรือเปล่านะคะ เพราะว่า มีหลายๆท่านนะคะบอกใช้ ใช้ผงชูรส ใช้ เครื่องดื่มชูกำลัง ผสมน้ำ ใส่น้ำซาวข้าว แล้วก็มาราดรถนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็ทำเหมือนกันนะคะอยากเห็นอยากรู้อยากเห็นนะคะเป็นคนสอดรู้สอดเห็นนะคะ ก็ทำมั่งนะคะ ตายเรียบเลยนะคะทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนั้นทำใส่เข่งอย่างเดียวนะคะใส่ไว้เจ็ดเข่ง เลยต้องเอาเข่งนั้น ไปปลูกต้นไม้แล้ว นี่ค่ะ เขาเป็นรากที่อวบน้ำอาจจะ ใช้ไม่ได้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ลายยาวดีจังเลยเดี๋ยวต้องรอล้างอีกทีหนึ่ง นี่ นี่ก็อีกหนึ่งหัวเง่านะคะ สงสัยจะต้องรื้อไม่หมดแน่เลยเพราะว่าเยอะจัด บ้านไร่วังพยอมก็ว่า จะขุดเขา รื้อถุงแล้วก็ จะเอาไว้ทำน้ำพริก ทำเครื่องแกงนะคะ นี่อันนี้หัวเง่าเดียวนะคะ เยอะ หัวใหญ่ รากเยอะ ถึงรากจะไม่ค่อย มากเท่าไหร่นะคะนี่ค่ะ รากเล็กสั้นซะเยอะนะคะ แต่ที่รากใหญ่ก็ หน้าแกงปลาไหลจัง ผัดเผ็ดปลาไหลเนาะ ใส่กระชายหรือทำน้ำยานะคะ ทำน้ำยากะทิแล้วก็ใส่ รากกระชายหั่นนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็หมดแล้วนะคะ ส่วนดินตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะเอาไปผสม แล้วก็ปลูกต้นไม้ได้เลยนะคะงามแน่นอนนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ แถมแถมนี่ค่ะ เต็มกระเป๋งอุ้ย เต็มกระเป๋งเลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างกันนะคะ ส่วนที่ยังอยู่อีกหนึ่งถุงแล้วก็อีกสามเข่งนุ่นนะคะอ๋อ อีกสองถุงนุ่นอีกถุงนะคะแล้วก็อีกสามเข่งนะคะก็คงจะต้อง เก็บไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ล้างเสร็จแล้วนะคะแต่ยังล้างไม่สะอาดนะคะยังไม่ได้ใช้ ฟองน้ำหรือว่าผ้าถูนะคะนี่ค่ะที่บ้านไร่วังพยอมจะให้ดูนะคะ ถ้าที่บ้านไร่วังพยอมได้ใช้ เครื่องดื่มชูกำลังกับผงชูรสแล้วก็น้ำซาวข้าวผสมกันนะคะแล้วก็มาราดรสนะคะผสมน้ำด้วยนะคะและมาราดรสนะคะนี่ค่ะ เขาจะเน่าแบบนี้เลยนะคะก็จะเหลือแต่ ไส้กลางของรากเขาเลยนะคะ เขาจะเน่าหมดเลยนะคะอันนี้ที่เป็นรากนี่คือการที่เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ก็ได้ ประมาณเกือบสองกิโลนะคะสำหรับ กระชายที่ปลูกไว้ไม่กี่เง่าหัวของเขานะคะ ก็สามารถที่จะทำให้เรา มีกินโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ นะคะก็ประหยัดรายจ่ายสำหรับกระชายไปได้อีกเยอะนะคะ นี่ค่ะ รากของเขาก็สวยๆนะคะ ก็ไม่ขี้เหร่จนเกินไปนะคะสำหรับการที่เราจะปลูกกระชายกินเองปลูกใส่ถุง ถุงนี้ก็คือเป็นถุงข้าวสาร หนักสิบห้ากิโลนะคะแล้วก็ใส่ต้นไม้ใบหญ้านะคะรองก้นไว้ให้เยอะๆเลยนะคะสักครึ่งถุงนะคะแล้วก็เอาดินใส่ข้างหน้า ทับไว้ประมาณสักสามนิ้วนะคะแล้วก็เอาหัวง่าวเขาลงนะคะแล้วรดน้ำไปเรื่อยๆนะคะ เศษหญ้าเศษใบไม้ก็จะผุแล้วก็จะทำให้เราได้กระชายแบบนี้นะคะ มาไว้กินโดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะคะ นอกจากรดน้ำนะคะ ก็เป็นประการ เป็นการประหยัดรายจ่ายนะคะ เพราะว่าตอนนี้กระชายถึงจะ ราคาลดลงนะคะ แต่เมื่อเช้านี้ไปถามที่ตลาดนะคะ กิโลละร้อยห้าบาทนะคะ ก็ยังยืนยงคงอยู่นะคะ จากร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ ก็ลงมาเหลือร้อยห้าบาทนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะที่ตลาด วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ